เดี๋ยวนี้มาต่อเรื่องการแยก วัสดุ ในการสกัดทองคำนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมเอาขาแรมมายกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับ การที่เราจะสกัดทองนะครับเพื่อนๆต้องแยก ชิ้นงานก่อนนะครับนะสมมุติเราได้แผงนี้มาเนาะ แผงแผงบอร์ดอิเล็กทรอนิกส์นะครับแบบนี้นะครับนะตัวนี้เป็นบอร์ดคอมพิวเตอร์นะครับ บอร์ดโทรศัพท์นะครับบอร์ดอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆต้องมาแยกก่อนนะครับ สมมติเราเห็นแบบนี้เนาะยกตัวอย่างขาแรมนะครับนี่นะครับ ขาแรมเราจะแยกเป็นสองงานนะครับ งานชุบทองแบบนี้นะครับเพื่อนๆเห็นสีทองนี่ไหม ตัวนี้คือ เขาเคลือบทองคำไว้นะครับเพื่อนๆนะแล้วก็หากรรไกรนะครับมาตัดเลยนะครับตัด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 เอาเฉพาะขามันนะครับนี่นะ แล้วก็แยกออกมาหนึ่งงานนะครับงานลอกเนาะตัวนี้จะเป็นงานลอกหรือว่า นำไปกัดกด ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะสองนะครับ งาน ไอ ซี ตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะแล้วก็แกะออกมาเลยนะครับใช้คัตเตอร์กรีดก็ได้นะครับกรีดกรีดสองฝั่งแบบนี้ก็หลุดแล้วนะครับหรือว่าใช้เป็นไดร์เป่าความร้อนก็ได้นะครับ แยกเป็นสองงานเพื่อจะสกัดนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับงาน ไอ ซี แต้มทองแบบนี้นะครับ แล้วก็แกะนะครับแกะออกมานะครับ ใช้วิธีการต้มกรดซัลฟิวริกนะครับ แล้วก็ นำไปกัดกรดนำไป เอ อาร์ นะครับแล้วก็ตกตะกอน แล้วก็หลอมนะครับเพื่อนๆนะ ส่วนงาน ชุบทองแบบนี้นะครับ ถ้าใช้ด่างลอกนะครับแล้วก็ ลอกด่างเสร็จนะครับแล้วก็ จับด้วยซิงค์นะครับ จับทองด้วยซิงค์นะครับเสร็จแล้วก็ไป กัดกรดออกนะครับก็ได้ทองคำแล้วนะครับเพื่อนๆนะหรือว่าเราจะนำไปกัดด้วยกรดนะครับกัดด้วยกรดไนตริก นำไป เอ อาร์ นะครับแล้วก็ตกตะกอนก็ได้เหมือนกันนะครับสอง ได้สองวิธีนะครับงานงานชุบนะ อ่าก็จะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะคร่าวๆนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่สนใจอยากจะสกัดทองคำเป็นนะครับวันนี้นะครับช่างเก่งก็มี คู่มือ มา ให้เพื่อนๆนะครับ นี่นะ จะเป็น คู่มืองาน ลอกทองนะครับตัวนี้นะนี่นะครับ งานลอกเราจะ ลอกกับชิ้นส่วนอะไรได้บ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกบอร์ดโทรศัพท์นะครับเพื่อนๆนะหรือว่างานชุบทองต่างๆนะครับ ซี พี ยู นะครับขาแรมก็ได้งานเข็มก็ได้นะครับเพื่อนๆนะงานลอกจะง่ายสุดนะครับนี่นะ เต็มนี้นะครับ ต่อไปนะครับ มีงาน คู่มืองานกัดทองชุบหนานะครับ เล่มนี้นะครับเพื่อนๆนะ งานที่สามารถทำได้นะครับ ก็จะเป็นงาน ชุบทองนะครับ ค่อนข้างหนานะครับ แบบนี้นะ งานเข็มงาน ซี พี ยู นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นบอร์ดโทรศัพท์ ไม่แนะนำนะครับเพื่อนๆนะ มันจะฝุ่นทองมันจะเล็กนะครับ เวลาเก็บมันจะยากครับ อ่า ช่างเก่งก็ทำคู่มือมา งานกัดทองชุบหนาหนึ่งเล่มแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ ต่อไปนะครับ คู่มืองาน ต้มกรดซัลฟิวริกนะครับ เล่มนี้นะครับก็จะเป็นการสกัดทองจาก ไอ ซี แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ ไอ ซี แต้มทองนะครับ ไอ ซี ต่างๆนะครับที่อยู่ในแผงวงจรนะครับ แบบนี้นะครับนะที่ เราต้องนำไปต้มกรดซัลฟิวริกก่อนนะครับ เพื่อที่จะทำลายพลาสติกออกก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็ไปกัดกรด เอ อาร์ ตกตะกอนทอง นะครับนะอ่า ช่างเก่งก็ได้ทำคู่มือมาสามเล่มนะครับสามวิธีการนะครับเพื่อนๆนะเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการสกัดให้ง่ายต่อ ผู้อ่านให้ง่ายต่อผู้สอนด้วยนะครับเพื่อนๆนะเพื่อนๆสั่งคู่มือ ไปนะครับ ช่างเก่งก็มีมีวิดีโอให้นะครับมี โทรสอนจนเพื่อนๆสกัดทองคำเป็นเลยนะครับเพื่อนๆนะสนใจคู่มือนะครับก็แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ศูนย์ หก แปด ศูนย์ เก้า สี่ เพื่อ ขอรับคู่มือได้เลยนะครับเพื่อนๆนะ โอเค